สังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีเขามีดีถึง3วัฒนธรรมแต่หนึ่งใจศิวิไลไทยมอญกะเหรี่ยง สถานที่ที่จะทำให้โลกของคุณหมุนช้าลงแต่หัวใจเต้นเร็วขึ้น สุดว้าวกับวัฒนธรรมการเทินของบนหัวสไตล์ชาวมอญหน้าตายิ้มแย้มพร้อมแป้งธนาคา หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมชาวมอญเขาไม่ถือของแบบธรรมดาต้องนำมาเทินหัวกันสืบเนื่องมาจากการที่ชาวมอญมีความเลื่อมใสในพุทธศาสนาและพระสงฆ์หรือพระพุทธรูปถือเป็นสิ่งสูงสุดแห่งการเคารพบูชาเวลาที่จะนำของไปถวายพระก็จะนำมาเทินขึ้นหัวเพื่อเป็นสัญลักษณ์บอกถึงสิ่งสักการะนี้ยกไว้เหนือเศียรเกล้า แม้แต่บ้านของชาวมอญสังเกตเห็นกล่องที่ติดข้างฝาบ้านนั่นคือหิ้งพระต่อเติมให้ยื่นออกมาจากตัวบ้านเป็นความเชื่อว่าพระอยู่คนละชั้นกับมนุษย์
ขอลองทำได้ไหมคะ
ภายใต้บรรยากาศที่เรียบง่ายนี้ก็แอบมีความบันเทิงหลายสิ่งกับนาฏศิลป์เก่าแก่ของคนมอญ รำมอญรำหงส์ที่สอนลูกหลานสืบสานตำนานให้ยังมีลมหายใจจะมีการแสดงในโอกาสงานมงคลต่างๆรำมอญจะมีเนื้อหาบอกถึงวิถีชีวิตของชาวมอญ และรำหงส์เนื้อหาเพลงจะเล่าถึงความเป็นมาของชนชาติมอญครั้งที่ยังรุ่งเรืองแห่งเมืองหงสาวดี
หุยแกฉันอยากเป็นหงส์ แกฉันอยากเป็นหงส์อ่ะ ไม่ได้หรอ ไม่ได้หรอ ถามจริง
ที่นี่ไม่มีอะไรมาก นอกจากเสน่ห์ของวัฒนธรรม ธรรมชาติสวย อากาศดี คนก็หน้าตาดี มาลองสัมผัสเสน่ห์ด้วยตัวคุณเอง แล้วคุณจะรักสังขละบุรี ความทรงจำดีๆที่รอให้คุณมาเยือน